ตอนนี้พี่ต่อยกำลังเตรียมดินอยู่นะคะ เตรียมพื้นที่สิ
ตรงเนี้ยพี่ ตัดหญ้าไปไม่รู้กี่รอบแล้วมันออกเร็วมากเลย ทีแรกที่ตั้งใจว่าจะปูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ผ้า
สีดำเหรอ
ใช่สีดำเพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นแต่ตอนนี้พี่คิดว่าพี่ไม่ปูเพราะว่า อยากให้หญ้าขึ้นนี่แหละแล้วเราก็ถางสังเกตดูตอนนี้ดินมันดีมากเลยเห็นไหม
อืมใช่
เนี่ยดินข้างๆเนี่ยดีไหม มันร่วนดีมากอะเพราะว่านี่แหละที่ตัดหญ้าถมตัดหญ้าถมที่ว่ามัน
เป็นปุ๋ยชั้นดีใช่ปะ
ใช่มันช่วยให้มันเกิดเป็นปุ๋ย
อืม
อันนี้ที่เห็นนี่ อันนี้เป็นต้นพริกนะเป็นพริกสีดำ คุณลิเขาซื้อมามั้ง
ไม่ซื้อมามั้งอ่ะเขาซื้อมา
ไอ้เป็น
เขาปลูกไว้น่าจะเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ย
แต่ยังไม่ออกลูกนะออกเม็ด
ตอนแรกมันต้นเล็กๆเองพี่ต่อยอันนี้คือมันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วแข็งแรงตอนเนี้ยจริงๆซื้อมาปลูก2ต้นต้นข้างๆแต่ว่ามันตายรอดอยู่ต้นเดียว
ใช่
อืม
นั่นแหละก็เดี๋ยว จะเอาต้น โรสแมรี่ของคุณลิเขาซื้อมาสักพักแล้ว แล้วมัน อยู่ในกระถางอ่ะแล้ว มันน่าจะไม่โอเค
อืม
แสงอาจจะไม่เพียงพอโรสแมรี่มันต้องการแสงพอประมาณนะ แต่ว่าไม่ต้องการแดดจัด ชอบน้ำแต่ก็
ไม่ชอบแฉะ
ไม่ชอบน้ำขัง
เอออารมณ์เหมือนทุเรียนใช่ไหม
มันดู ย้อนแย้งในตัวเองเดี๋ยวก็พี่ก็เลยว่าจะเอาลงดินนี่แหละ นะก็เดี๋ยว
ซึ่งทำเลตรงเนี้ยโอเคนะมันจะไม่โดนแดดมากแถวเนี้ยแต่มันมีแดดอยู่
ให้ได้แค่แดดตอนเช้า
อืม
ก็จะปลูกไว้ต้นข้างต้นพริกนี่เลยให้มันแข่งกัน
แข่งกันโต
ให้พริกมันบังแสงให้มันด้วยตอนช่วงบ่ายช่วงเย็น เนี่ยเห็นป่ะช่วงอันนี้คือช่วงกี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้4 โมงกว่า
นั่นแหละ4 โมงนะตรงนี้ก็จะมีร่มแล้วเห็นไหม
อืมก็เป็นแดดลำไรเนาะ
เดี๋ยวพี่จะปลูกตรงนี้
อืม
ก็เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวพี่จะใช้เสียมขุดตรงนี้นะ อันนี้มันเป็นเสียมแบบ ทุ่นแรงหน่อยก็คือใช้เหยียบเงี้ยเอาแต่ว่าดินมันดีเห็นปะนี่พี่เหยียบไปเบาๆเนี่ย
อืม
ดินออกละ อันนี้มันรู้สึก เหมือนจุดเดิมของต้นพริกหรือเปล่า
ใช่ต้นพริกจุดเดิม
ว่า แต่ว่าจริงๆพี่ไม่ต้องเหยียบก็ได้นะแค่เนี่ยทิ่มลงไปก็
เออ อ๋อรุ่นนี้จะเป็นแบบทุ่นแรงใช่ป่ะพี่ต่อย
ใช่เราก็ใช้เท้าเหยียบไง
อืม
เขาเรียกว่าเสียมอะไรสักอย่างที่จำไม่ได้ ตอนซื้อมาก็ แต่ก็มันจะช่วยทุ่นแรงเรา
ที่ด้านข้างเนี้ยเหมาะเป็นผักสวนครัวอยู่นะพี่ต่อยเพราะว่าดินมันดีอะ
โอ้
ทำเป็นผักสวนครัวเป็นโซน
เดี๋ยวปลูกเสร็จคนต้องเฝ้าไว้แป๊บหนึ่งพี่ต้องไปเอา ไอ้ นั่นมาไอ้ที่ล้อม
อ๋อเดี๋ยวหมอกมากัด
เดี๋ยวจะมาล้อมใช่เดี๋ยวไม่งั้นนะ
ไม่รอดอีก
ไอ้ตัวแสบเข้ามากัดอีก
อืม
เนี่ยดูดิ แพงมากเลยนะ220อ่ะ
ตอนแรกสวยนะตอนเอามา
ใช่ แล้วอย่างนี้จะเอาออกไงวะ
อืม กระถางไว้ใช้เพาะได้อีกแบบ
ทำไงดี
มีที่ขุดมือไหมขุดเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้เม็ดนี่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
เขาบอกเป็นเม็ดประดับถามเขาแล้วอีเม็ดสีน้ำตาลอ่ะใช่
เอาเม็ดประดับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแค่ประดับ
ประดับข้างบนให้สวยๆ
อ๋อ
ที่ร้านเขาบอกมา
พี่ก็นึกว่าเป็นปุ๋ยเป็นอะไร
ตอนแรกเพราะนี่ก็คิดว่าปุ๋ยเขาบอกไม่ใช่
ตอนนี้หมอเขามีแฟนแล้วนะแฟนเขาเป็นหมาเพื่อนพี่เองข้างๆ
อืม
แอบมาเล่นด้วยกันทุกวันเลย เหมือนเด็ก เหมือนเด็กอะ
อืม
เวลาเราออกมาไอหมาเพื่อนพี่ก็รีบ
รีบวิ่งทั้งที่ยังไม่อะไรเลย
วิ่งเหมือนทำอะไรความเหมือนทำอะไรผิดอะ
ชอบมานอนเป็นเพื่อนหมอกอะไรเงี้ยมานอนเล่นใต้รถ
ไว้เดี๋ยวถ้าถ่ายทันจะถ่ายมาให้ดู ว่าจะ เออคราวที่แล้วเหมือนมี เพื่อนๆบอกว่าอยากเห็นอะไรนะให้อัปเดตไอ้ ต้นไม้ข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวไปถ่าย
อ๋อรั้วใช่ไหมตรงรั้วอืม
เดี๋ยวไปถ่ายนี่พี่เอาออกเบาๆที่สุดละ นี่
หอมอะกลิ่นโรสแมรี่คือหอมมาเลย
เอาปลูกไปทางนี้เลยดีไหมเนี่ย เนี่ยดู
หรือคุณจะออกมาแล้วเอารากมันมาเคลียร์อย่างนี้ไหมหรือยังไง
ไม่เอาไม่
กลัวตาย
ใช่ แต่อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมแต่ก็ ปลูกไปละรากมันจะเน่าเลยเนี่ยถึงว่าละมันตายเห็นปะ เนี่ย
เออเนาะ
หวังว่ามันจะรอด
แล้วที่ตรงนี้จานจะไม่ขังเหรอเนี่ย
ก็ไม่ขังคุณดูดิมันแค่ชุ่มชื้นเฉย
เออต้นพริกยังอยู่ได้เลย แข็งแรงอะ
ๆแต่พริกมันชอบแดดแรงๆนะเอาจริงมันเลย พี่ก็เอาลงไปอย่างนี้แหละ ไม่ได้ใส่ดินปลูกอะไรเอาก็เอาดินนี่เลย นั่นนะ กลัวอย่างเดียวนี่แหละไอ้หมอกนี่แหละ
เพราะถ้าเรากันไว้ก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าอย่างอันนั้นทุเรียนก็ยังอยู่ได้ทุกวันนี้
ทุเรียนที่พี่ซื้อมาพี่ก็ยังไม่ได้ปลูกทีนะมันยังมีใบเพสลาดอยู่เลย ยังมีใบอ่อนที่ยังไม่ปลูก
อืม
เพราะว่าพี่ไปเจอคลิปไหนไม่รู้อะ เขาบอกว่าถ้าจะปลูกให้เอาแบบที่มันยัง ไม่แตก ช่วงที่ไม่แตกใบอ่อนอะเอามาปลูก แล้วก็ มีต้น ง้อต้นทุไอ้อะไรนะ
มะยงชิด
ต้นมะยงชิดต้นมังคุด เดี๋ยวจะถามคุณเนี่ยว่าคุณจะให้ปลูกตรงไหน
อืม
ฮะ ประมาณนี้
อืมรดน้ำหน่อยไหมไม่ต้องหรอกมันดินชุ่มแล้วอะ
ลดนิดนึงกับเขาเรียกว่า
ประเดิมแบบประเดิม
ฟื้นฟูนิดนึงฟื้นฟู
ฟื้นฟู
ไม่รู้ดิปลูกต้นไม้เขาก็ต้องรดน้ำเลยหรือเปล่า
รดส่วนมากเราเห็นเขารดกันนะ
เออเขาก็ต้องรดกันทั้งนั้นนะ
แต่นี่คงรดแบบไม่เยอะอะกลัวมัน
เหมือนกระตุ้นรากนิดนึงข้างหน้ามีบัวรดน้ำไหม
อืม มีเอาไว้ข้างหน้าข้างหลัง
เออ
อย่างละอัน
อันนี้พี่ก็จะทิ้งไว้นี่แหละดูดิเนี่ย เห็นป่ะมันชื้นเกินไปมั้งเนี่ย
มันไม่มีที่ระบายอ่ะ
มีข้างล่างแต่พี่เห็นน้ำเต็มไอ้นั่นเลย
ขนาดว่าเขาอะใช้แบบสเปรย์นะสเปรย์ฉีดๆมันอะกำลังหาหญ้ากินอยู่
โอเค ก็เดี๋ยว เรารดน้ำเดี๋ยวพี่พาไปดูข้างหน้านะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละมาให้ดูปลูกต้น โรสแมรี่ อันนี้คุณลิกเขาแอบมาปลูกนะพี่ไม่ได้ปลูก
อืม
ก็ขึ้นดีอยู่
ผลงานเขา
ไม่ต้องปักไม้หรอก
ปักหน่อยไหม
ไม่ปักไม่ปักเพราะว่ามันคุณดูดิต้นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจะปักยังไงมันไม่มีต้นหลักเลยเห็นไหมก็เดี๋ยวไหนๆก็ปลูกแล้วเดี๋ยวเอา
อ๋อ
ผักเขาเรียกผักอะไรนะทุกคน
ผักเคล
ผักเคลนี่ซื้อมาจากบ้านครูนะครูที่สอนบ้านดินน่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ไปงานกิจกรรมเป็นปีแล้ว
เรากินไปหลายรอบแล้วพี่ต่อยน่าจะเกิน10 รอบแล้ว
เนี่ยดูจากสภาพมันก็เดี๋ยวเอามาลงดินแล้วกันเพราะว่ามัน อยู่ในกระถางแล้วมัน
แต่มันโตดีนะพี่ต่อยแต่คือ
อยู่ในกระถางมันโตได้ไม่
มันโตไม่เยอะอืม
จำได้ว่าตอนนั้นเราเหมาพี่คนนั้นเข้ามาทั้งบูธเลย
ใช่ กินไปยังเยอะ กระถางละ 20 บาทถ้าจำไม่ผิด
เสียดาย เสียดายนะพูดถึงอะถ้าเกิดแบบ หมดโควิดนะตอนนั้นโหน่าจะคึกคืนอยู่ตอนนั้นงานก็คนเขาก็จำกัดเข้าไง
อืม
แต่คนก็ไม่ได้เยอะ
คุณต้องเอาใบเหลืองๆออกไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเอา พี่ก็ปลูกแบบบ้านๆพี่นี่แหละนะพี่ไม่ได้ศึกษาหรอกไอ้ต้นเนี้ยว่าปลูกยังไง คือถ้าเกิดจะเรียนรู้ทุกต้นนี่ก็ต้องใช้เวลานิดนึง
ก็ใช้วิธีการลงมือทำเลยแล้วก็สังเกตเอาใช่ปะ
เพราะว่ามันเราคุ้มกับมันแล้วอะเนี่ย
อืม <laughs> กินไปหลายรอบแล้วไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
เรา ถึงมันจะตายเราก็ไม่เสียดายแล้วไงเรา20 บาทคิดดูแล้วกันต้นเนี้ย ต้นหนึ่ง
20 บาทกินไปเกิน10 รอบ
คุ้มแล้วเป็นผักออร์แกนิกด้วย
อืม
รดน้ำหน่อย อันนี้พี่ปลูกสเปซสปะไปก่อนนะเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้จะทำเป็นสวนครัวนะ จะอารมณ์เหมือนตรงนี้เป็นเรียกว่าแปลงทดลองหรือว่าอะไรก็ว่าไป
อืม ส่วนครัวชั่วคราว
พี่มีวิจะทดลองอีกหลายอย่างนะพี่อยากจะทดลองปลูกข้าวแบบ ที่พี่อยากจะลองดูด้วยนะยังไม่ได้ทำลองจะปลูกข้าวแบบออร์แกนิกแต่ว่าปลูกเองอะไรเงี้ยไม่ได้ปลูกเป็นไร่ อาจจะปลูกใส่บ่อปูนอะไรเงี้ยทดสอบ
ปลูก
เดี๋ยวพี่จะกั้นตรงนี้เลย ต้องรีบกั้นเลยเพราะว่าตอนนี้สังเกตไอ้หมอกมันเล็งๆไว้ละ เห็นมันมองบ่อยละ อ่ะ เดี๋ยวพี่มาอัปเดตหน้าบ้านให้ดู ก็เนี้ยต้นไม้หน้าบ้านฝั่งนี้ก็จะ โตดีหน่อย เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ ก็โตมาประมาณนี้ละ
ครึ่งหนึ่ง
มดกัด แล้วก็ดูนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นประมาณนี้ ก็เหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายมันให้ดูทั้งหมดเพราะมันแฉะไงตรงนี้ แฉะแล้วก็รกเนี่ย
อืม
อันนี้พอดีที่เพิ่งไถดินไป
อืมขึ้นประมาณเกือบเข่าพี่ต่อย
นี่เป็นเถาวัลย์อย่างที่บอกตรงนี้พี่จะทำสวนครัวกับคนเล็กไง อาจจะเริ่มจากแถวๆนั้น เดี๋ยวจะเอา ผ้าดำคลุมไม่ให้หญ้าขึ้น
อืม
แล้วเดี๋ยวดูแล้วกันว่าพี่จะทำไงนะ
อืม
ไม่สปอยเยอะเดี๋ยวรู้ก่อน ไปละวันนี้ พอดีได้ ต้นในนี่มา กระบองเพชร แม่เอามาให้ ไม่ใช่คล้ายๆมันแค่คล้ายๆอันนี้เป็นต้นแก้วมังกรนะ ก็ได้จากแถวบ้าน แถวบ้านนี่เขามีคนปลูกกันเยอะมันปลูกง่ายมั้ง ก็เดี๋ยวจะมาลองปลูกดูเผื่อได้มีแก้วมังกรกินกับเขา
อืม
ก็ถามแม่แล้วนะว่า มันปลูกในสภาพแบบไหนแม่บอกว่าปลูกเถอะเขาปลูกกันปลูกยังไงก็ได้
ได้มาสามต้นเหรอพี่ต่อย
เดี๋ยวไม่รู้กี่ต้น
ใช่สามต้นไหม
คนเห็นปะเนี่ย
โอ้
โอ้หัก
แล้วแม่เอามายังไงอะตอนแม่เอามา
ก็ถือมา
เหรอ
เนี่ยก็คือเดี๋ยว ให้เดานะน่าจะตัดตรงข้อ แม่บอกตัดตรงข้อแล้วก็เอาไปปลูกได้เลย น่าจะอย่างนี้มั้ง
อืมอืมก็ได้หลายต้น
ก็เดี๋ยวพี่ก็ไม่รู้ตัดตรงข้อพี่ก็เอาลงให้หมดเนี่ยแหละ
อืม
ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ละ เราได้มาเพิ่มอีกแล้วนะ ก็เหมือนเดิมต้นตะบองเพชร จริงก็คือแก้วมังกรนั่นแหละนะ อันนี้ ก็แก้วมังกร อันนี้ก็แก้วมังกรนะ แต่ว่าต่างกันตรงที่อันนี้เนื้อข้างในจะเป็นสีขาว อันนี้เป็นเนื้อข้างในเป็นสีชมพู
แม่ว่าสีแดงเมื่อกี้
นั่นแหละ
แต่เหมือนกันแหละ
เป็นสีชมพูข้างใน หมายถึงเนื้อในลูกมันนะ ไม่ใช่เนื้อในต้นนี่นะ เนื้อลูกมัน แต่ดูแล้วเฮ้ยเหมือนเขามีรากนี่เหมือนเอาวางเฉยๆหรือเปล่าวะ ไม่ได้เอาตั้งแบบที่พี่ทำอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยดูทรงเหมือนวางเฉยๆก็ขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวลองปลูกดูพี่ก็ไม่เคยปลูกไง ไอ้ต้นนี้เราก็ไม่ได้หาข้อมูลด้วย
แม่เอามาให้พอดีช่วยกันปลูก
พอดีแบบอยู่ๆแม่ก็เอามา
เหมือนอันแรกไม่ค่อยหนามเท่าไหร่เลยเนาะอันที่แม่เอามาล่าสุดมันหนามเยอะจัง
นี่เดี๋ยวพี่จะทำงี้นะ พี่ไม่รู้นะนี่
มอง
ใครมาเห็นก็แนะนำพี่ได้นะ แต่อย่ามา ด่าพี่นะ ถ้าด่าพี่พี่ก็ ไม่เป็นไรพี่ก็ลบออก แนะนำได้ แนะนำได้ คุยกันได้นะ เอารากลงไปในดินแล้วกัน อันนี้ก็บอกเลยว่ามั่ว อันนี้ นะ โอเค พี่จะปลูกนี้ อันนี้ ส่วนอื่นเดี๋ยวทำเหมือนกันเหมือนกันนี้ มีเพื่อนอะไรปะรากแนวนอน
อ๋อ เออเอาไปอยู่ด้วยกัน
นอนคู่ ไม่รู้มันชอบน้ำเปล่าแต่พี่ก็ลดไปก่อนเลย นะ ลดไปก่อน เพราะว่าปลูกครั้งแรกก็ ไม่มีน้ำหน่อย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ อ้าวมันจะเอาอะไร
บ๊ายบาย
ก็แค่นี้ไง มันมีแค่นี้
โตไวๆนะ นี่จ้ะ แฟนคุณหมอกเขา มาเล่นทุกวัน นี่ จะหนีพี่ต่อยแล้วจะหนีพี่ต่อยละจะหนีพี่ต่อยละ
เล่นกันสนุกแล้ว โอ้เล่นกันสนุกอยู่แล้ว โอ้โห
หอบหอบ
โอ้โหมันฟิตอะไรของมันคือดกดกดก
ไม่ไงหนมมาหาไง ก็เลยคึกหน่อย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ม็อกม็อก มาแล้ว